เคหันหน้า
ป้าออคะ
ค่ะ
อิ่มกันแล้วเนาะ
อร่อยมากอิ่มมากเลย
เอ่อตอนนี้ ในฐานะที่เราอยู่สายครัว เอ่อคะแนนเต็มสิบป้าออให้คะแนนความอร่อยกับความพร้อมในการบริการลูกค้ากี่คะแนนคะ
ค่ะโดยปกติการที่จะให้เขาพัฒนาเนี่ยค่ะ
อ่า
ก็ต้องให้เต็มยังไม่ได้อ่ายังไม่ได้ป้าออให้เก้าค่ะเพื่อที่อ่าให้เก้าค่ะเพื่อที่ได้พัฒนาเพิ่มต่อไปค่ะ
ให้เต็มยังไม่ได้นะ ให้เก้าใช่ไหม เหลืออีกหนึ่งเนาะ
อ่าเหลืออีกหนึ่งค่ะได้พัฒนาค่ะ
ไม่ไม่ไกลเกินเอื้อมนะ
อ่าไม่ไกลเกินเอื้อมค่ะอร่อยความอร่อยก็โอเคนะคะอร่อยแล้วแหละค่ะแต่ขอให้เก้าก่อนค่ะ <laughs> จะได้พัฒนา
วันนี้ วันนี้เราสั่งมา สี่ห้าอย่างป้าออติดใจอะไรมากที่สุดคะ
ติดใจส้มตำค่ะ
ส้มตำเนาะเมื่อกี้ป้าออสั่งส้มตำอะไรมาคะ
ค่ะ อ่าไทยปูค่ะไทยปูค่ะ
ปูเหรอไข่ปูเนาะ
ค่ะไทยปูค่ะไทยปูค่ะ
เออจ้ะเดี๋ยวคราวหน้าป้าออก็จะประชาสัมพันธ์เพื่อนฝูงให้มาทานอีกเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ร้านนี้ไม่อร่อยอย่างเดียวนะหน้าตาคนขายก็แช่มชื่น ดูมีมิตรภาพอ่ะมากินแล้วก็ติดใจเพราะความอร่อยเขาไม่ได้อยู่ที่เครื่องปรุงอย่างเดียวเขาใส่ใจกับรอยยิ้มไปด้วย
ค่ะ ใช่
ขอบคุณป้าออนะคะ
อ่าค่ะยินดีค่ะค่ะยินดีค่ะ
ที่วันนี้ พาป้าทุนดีมากินของอร่อยอย่าลืมนะคะกดไลค์แชร์
ค่ะขอบคุณค่ะ
ติดตามให้ช่องป้าทุนดีกับช่องป้าออ
ป้าออพาเพลินเพล
ขอบคุณิค่ะป้าออวันนี้นะคะป้าทุนดีทานมื้อเที่ยงกับป้าออค่ะที่ร้านตำและยำ
น ซูมมาใกล้ๆก็ได้ค่ะ
ซอยวิทิตวรการห้า ถนนสมบูรณ์กุลค่ะอร่อยจริงๆอ่ะ
อร่อย
ป้าออสั่งสิ่งที่ป้าทุนดีชอบมาทั้งนั้นเลยนะคะ
ยกให้เลยอร่อย
เอ่อส้มตำผลไม้อ่ะป้าทุนดีชอบที่สุดแล้วก็ปีกไก่ทอด
รับรองรับรอง
น่องไก่ทอดเดี๋ยวดูนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ให้ดูสีสันของความอร่อยค่ะ อร่อยจริงอ่ะป้าทุนดีเคยมาซื้อไปทานที่บ้าน วันนี้ ป้าออตามมาค่ะแล้วก็โทร
ตรงนี้ทั่วนะเป็นความเยอะทั่ว
ถามพิกัดว่าร้านนี้อยู่ที่ไหน
ไม่ค่อยแบบว่า
ป้าทุนดีไม่บอกอย่างเดียว
สงสัยต้องกางมุ้งแล้วเนี่ย
ขับรถ ตามมาทานอาหารเที่ยงด้วยค่ะน่องไก่ค่ะ เออน่องไก่ส่วนบนชุบแป้งทอด หอมตั้งแต่ทอดเลยค่ะอร่อยจริงหลักฐานความอร่อยค่ะ หมดทุกจานนี่เก็บจานไปบ้างแล้วนะคะเนี่ย ให้ดูผู้ที่มีศิลปะในการปรุงอาหารนะคะปรุงอย่างไรให้ติดใจทุกจานและมาทุกวัน